สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 16 กรกฎาคม 2564 คริสตศักราช 2021 เวลาตอนนี้ก็ 07:40 นาทีนะครับ เล่นลูกกลิ้งวันนี้จะมาอธิบายนะครับ เรื่องราวส่วนตัว ตลอดเวลาที่ผมเล่นลูกกลิ้งนะครับ มีลูกกลิ้งของผมก็จะมีขนาด ล้อเล็กล้อคู่นะครับ และก็ล้อใหญ่อย่างนี้นะครับสองขนาดนี้นะครับ ถามว่า 2 ขนาดแตกต่างกันอย่างไรครับ แน่นอนราคาก็แตกต่างกัน อันนี้ราคาถูกครับ100 กว่าบาท ผมสั่งซื้อที่ Lazada ครับตัวนี้ครับ ส่วนตัวล้อใหญ่ผมซื้อมือสองที่ร้านขายอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายนะครับ อุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับ มือสองครับ460 บาทครับตัวนี้ครับ ล้อใหญ่ครับ ล้อใหญ่จะขับเคลื่อนได้ดีหน่อยนิดนึงครับ จะลื่นไหลดีครับ ไม่มีแคมล็อกแล้วก็ไม่มีสปริงช่วยดันกลับนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะ ออกลื่นอยู่ครับ แต่มันก็จะฝืดๆหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วเวลาที่เล่นนะครับ ล้อใหญ่จะทำให้ตัวเราลอยได้ดีนะครับ จะทำให้ตัวเราลอยดีนิดนึงครับนี่ครับ มันจะลอยอยู่อย่างนี้ครับลอยดีครับ แต่ตัวล้อเล็ก จะทำให้ลงลึก แต่มันเป็นล้อคู่จะดีอย่างหนึ่งเล่นใหม่ๆ แนะนำนิดนึงครับ ถ้าเป็นล้อคู่ เวลาที่เราดันออกไปครับ มันบังคับทิศทางได้ดีครับ ไม่ค่อยถลายเท่าไหร่นะครับ เป็นล้อคู่นะครับอย่างนี้ครับ นะครับ ทีนี้ ผมจะมาอธิบายนะครับท่าเบสิกนะครับ ช่วงที่ผมเล่นใหม่ๆนะครับ เล่นใหม่ๆ ถามว่าปวดไหมเจ็บไหมเจ็บครับ ใช้ตัวหน้าขาเรานะครับ หัวเข่าเรานะครับ เป็นตัวโยกสังเกตนะครับ โยกอย่างนี้ครับ โยกไปครับ โยกครับ มือสองข้างเราประคองลูกกลิ้ง แล้วก็ทิศทางไว้แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องไปออกแรงที่มือ ไม่ต้องไปดันที่มือครับ ใช้ตัวหน้าขาเราเป็นตัวโยกนะครับ อย่างนี้นะครับ ใช้หน้าขาเราเป็นตัวโยกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เวลาที่เราเล่นนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไว้หลาย ๆ คลิปนะครับว่าเล่นใหม่ ๆ เราคนหุ่นดีๆ หุ่นเพียวๆอยู่แล้วนะครับ เพียงอยากจะได้ซิกแพคแล้วก็อยากจะให้หน้าท้องหย่อนๆยานๆหายไปนะครับ ก็เลยมาลองเล่นแล้วเล่นง่ายเล่นดีลงสุดนะครับ แต่อย่าหักโหมครับ อย่างที่ผมบอกประจำครับผมย้ำประจำเลยว่า ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราไหวทำเท่าที่ร่างกายเราบอกว่าทำได้เท่านี้เราเหนื่อยเราทำเท่านี้นะครับ อย่าไปฟิกว่าเราต้องทำได้เท่านี้ ครั้งเท่านี้ครั้ง 20 30 40 50 อย่าไปเน้นตรงนั้นครับนะครับ ให้เน้นพอเหนื่อยหยุดพักไปเล่นยกต่อไป เล่นได้หลายๆยกดีครับผมนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บนี่ ล้อใหญ่นะครับล้อใหญ่จะ และแต่คนชอบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับล้อใหญ่จะทำให้ตัวเราลอย ได้มากกว่าล้อเล็กนะครับล้อเล็กเนี่ยบางครั้งนะครับถ้าคนบางคน ขอบอกคนท้วมๆอ้วนๆที่อยากลดน้ำหนักคนตัวท้วมนะครับ ใช้ล้อเล็กไม่ค่อยดีเพราะหน้าท้องเราจะไปติดอย่างนี้ครับล้อใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับล้อใหญ่ๆยิ่งดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราตัวท้วมอยู่แล้วเราดันล้อเล็กออกไปอย่างนี้นะครับท้องเราจะไปอย่างนี้ครับนี่จะติดอย่างนี้นะครับนี่ครับมันจะติดลงไปอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เรา ไม่ค่อยสัมผัสกับสรีระเรานะครับถ้าล้อใหญ่นะครับ เราก็ดูสรีระเราว่าเราหุ่นขนาดไหนอะไรยังไงนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับ บางคนบอกว่า เล่นใหม่ๆปวดแขนมากปวดขามาก ปวด หน้าท้องปวดกล้ามเนื้อมากใช่ครับปวดผมก็ปวดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการปวดนั้นเป็นการบ่งบอกว่า กล้ามเนื้อของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีครับครับผม ก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับที่รับชมรับฟังคลิปนี้ครับสวัสดีครับ